สวัสดีจ้าก็มาพบกับสมพรกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สมพรก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มากินผลไม้ชนิดนี้กัน นี่เลยรู้จักกันไหมคะ ผลไม้ชนิดนี้ก็คือมะไฟนะคะ อันนี้จะเป็นมะไฟนะคะ ไม่ใช่ละไมนะคะ มะไฟนะคะก็เป็นผลไม้หน้าร้อนนะคะ ที่นิยมกินกันนะคะ มีรสชาติหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ ดีต่อร่างกายเลยนี่เลยวันนี้สมพรก็ไปเจอนี่นะคะ ผลไม้ชนิดนี้นะคะวางขายอยู่ที่หน้าโรงเรียนที่สมพรไปส่งหลานนะคะ สมพรก็ซื้อมานะคะหนึ่งกิโลนะคะ กิโลละสามสิบห้าบาทนะคะ ก็เป็นผลไม้ที่สมพรนะคะ ชอบกินมากๆเลย จะมีรสเปรี้ยวๆอมหวานๆนะคะ ก็ชอบมากๆเลย มะไฟนะคะก็มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ ก็คือส้มไฟหรือมะไฟนะคะ มะไฟนะคะก็เป็นผลไม้นะคะ ที่มีรสเปรี้ยวแล้วก็หวานๆก็จะหากินไม่ค่อยไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของผลไม้ก็คือทุเรียนเงาะนะคะลำไยอันนี้ก็เป็นมะไฟนะคะ มะไฟนะคะก็จะมีประโยชน์แล้วก็มีสรรพคุณหลายๆอย่างเลยนะคะ วันนี้ก็มาดูกันนะคะว่าประโยชน์ของมะไฟแล้วก็สรรพคุณของมะไฟนะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ มะไฟนะคะก็มีวิตามินซีนะคะ ก็จะดีต่อร่างกายของเรานะคะ ก็ช่วยสร้างคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวพรรณเรียบเนียน เปล่งปลั่งแล้วก็สดใสนะคะ มะไฟนะคะก็จะทำให้ชุ่มคอเมื่อเรากินมะไฟนะคะ แล้วก็ยังช่วยขับเสมหะละลายเสมหะได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ใช้เป็นยาระบายนะคะ รักษาอาการอาหารไม่ย่อยได้ด้วย แก้อาการปวดข้อปวดเข่า ส่วนรากของต้นมะไฟนะคะนำมาต้มกินก็จะช่วยดับพิษร้อนได้นะคะ ส่วนเมล็ดก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดท้อง รากสดนะคะ แล้วก็รากแห้งนะคะนำมาต้มก็จะช่วยรักษาโรคเริมได้นะคะ รากสดก็จะช่วยแก้ปัญหาของวัณโรคนะคะ บรรเทาอาการจุกเสียดท้อง ช่วยแก้แผลเป็นแผลทำให้แผลหายเร็วขึ้นนะคะ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะ ช่วยป้องกันการติดเชื้อ ช่วยเพิ่มการดูดซึมของธาตุเหล็กนะคะ ดีมากๆเลย แล้วก็ยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ลดอาการของคนที่เป็นภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของผลไม้ชนิดนี้นะคะ ก็คือมะไฟ มะไฟนะคะก็จะมีอยู่ หลายสายพันธุ์นะคะสองสายพันธุ์นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าอันนี้จะเป็นสายพันธุ์ไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือมะไฟแน่นอนนะคะ ข้างในเนื้อนะคะก็จะมีสีขาวขุ่นๆนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวอมหวานก็เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่น่ากินมากๆเลยสำหรับช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ แช่เย็นนะคะ อร่อยมากๆเลย ก็เป็นผลไม้ที่ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็หากินไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าของทุเรียนแล้วก็เงาะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของผลมะไฟนะคะ เปลือกก็จะหนานิดนึง ข้างในก็จะมีเนื้อสีขาวขุ่นๆนะคะ ยิ่งผลแก่ๆเนื้อเยอะๆ รสชาติอร่อยมากๆเลย สมพรก็ชอบทานนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะสำหรับผลไม้ชนิดนี้มะไฟจ้า ส่วนคลิปหน้านะคะ สมพรจะมีผลไม้ชนิดไหนหรือพืชผักสมุนไพรชนิดไหนมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่เข้ามารับชมนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับครั้งนี้คลิปนี้สมพรก็ต้องไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีสมุนไพรซึ่งจะมาในรูปแบบของชาชงสมุนไพรนะคะ สมุนไพรที่อยู่ในซองนี้นะคะ ก็จะมีสรรพคุณลดไขมันแล้วก็ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะ ควบคุมน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิตสูง แล้วก็ยังช่วยบำรุงสายตานะคะ สมุนไพรที่อยู่ในซองนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยสมุนไพรอย่างเช่นฟางแดง แล้วก็ยังมีสมุนไพรอีกหลายชนิดนะคะ จัดอยู่ในตำรับยาแบบชาชงนะคะ ก็ทำให้เราสะดวกขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นด้วยนะคะ แค่เรานำใส่แก้วแล้วก็เทน้ำร้อนลงไป ก็สามารถที่จะนำมาดื่มได้แล้วนะคะ สรรพคุณนะคะ ลดไขมัน แล้วก็ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะ ควบคุมน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิตสูง แล้วก็ยังช่วยบำรุงสายตานะคะ ชาซองนี้นะคะ เราสามารถที่จะชงได้หลายครั้งนะคะ คือหมดแล้วเราก็สามารถเติมได้นะคะ สรรพคุณก็ดีๆหลายอย่างเลยนะคะ วันนี้ก็นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ชาชงสมุนไพรนะคะ มีสรรพคุณดีๆหลายอย่างเลยจ้า